ที่จองคิวเข้ามาเนี่ย 100% เลื่อนหมดเลย แต่ถ้าใครยังอยากจะแต่งอยู่ เพราะว่า เรียกว่าเป็นฤกษ์ที่กำหนดไว้แล้ว แล้วก็ไม่อยากให้เสียฤกษ์เนี่ยนะครับ ก็จะลดสเกลลง
มาหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดขนาดงานให้เหลือคนร่วมงานจำกัดตามมาตรการควบคุมโรคทั้งแบบ 50 คนหรือว่า 20 คน จนมาถึงการจัดงานแต่งในรูปแบบ virtual wedding ค่ะ ก็คือให้แขกหรือว่าเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยร่วมงานแต่งทางออนไลน์ก็ทำมาแล้ว เพราะว่านี่เป็นการปรับตัวของ wedding planner ยุคใหม่นะคะ ที่คุณดิ๊พ บอยสเก๊าท์อดีตบอยแบนด์ดังยุค 90 มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกัน ว่าเป็นงานที่ปรับไปตามสถานการณ์นะคะ เพราะว่าตั้งแต่อยู่วงการรับจัดงานแต่งมา 8 ปี ไม่มีช่วงเวลาที่ไม่ปรับกลยุทธ์เลยนะคะ เพียงแต่ปีนี้หนักหน่อยอะค่ะ แต่โชคดีที่เป็นนายตัวเองแล้วก็ทำเป็นธุรกิจครอบครัว แม้แต่การตลาดที่บ้านก็ทำกันเองนะคะ ก็ต้องเขียนเว็บไซต์เป็น ต้องคิด keyword ให้ได้ สร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งเรื่องนี้นะคะมีผลต่อการตลาดออนไลน์ที่สอดรับกับยุคนี้ค่ะ
ทำได้หมด คือตอนนี้ตัวเองเป็นเหมือนซูเปอร์แมนน่ะ แต่ทำงานอยู่กับภรรยา แต่รู้ หมดเลยนะครับว่าจะโปรโมทเพจยังไง คลิกยังไง เข้าถึงกลุ่มลูกค้ายังไง แม้กระทั่งการเขียนเว็บไซต์เนี่ยก็ทำเอง ทำ SEO เนี่ยก็ทำเอง เพราะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นบอยสเกาต์อะครับ ชอบซน ซนไม่หยุด ชอบแสวงหาความรู้ แล้วยิ่งอะไรที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้เนี่ย ต้องทำให้รู้ให้ได้
พอได้ทำเองทุกขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่งานบริหารการตลาดสั่งซื้อของจากต่างประเทศเข้ามา ธุรกิจในมือของ ดิ๊พ บอยสเก๊าท์ จึงมีหลากหลายมาก และส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ อย่างเช่นการขายเสื้อผ้าเด็ก ก็เนี่ยค่ะ มีลูกสาววัยกำลังซนเลยนะคะ ที่เป็นต้นทางความคิด แล้วก็ได้ขยายฐานลูกค้าไปในตัวด้วย จากนั้นก็แบ่งเวลามาทำงานเพลงค่ะ อย่างน้อยเนี่ยปีละเพลง ให้คนยังได้จดจำภาพนะคะ ต่อจากภาพลักษณ์ในวันเก่าๆทั้งหมดนี้มาจากประสบการณ์ที่มองโลกแบบคนบันเทิงแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเอง จนนับได้ว่าได้รับผลกระทบน้อยสวนกระแสสถานการณ์ค่ะ